ครับ สวัสดีครับ ก็ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับArduino Step นะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ เครื่องนะครับควบคุมในโรงเพาะชำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชื้น อุณหภูมินะครับ ที่เราใช้เซ็นเซอร์ตัวนี้ในการอ่านค่าสามารถต่อสายได้ยาวเป็น100 เมตรเลยนะครับ แล้วก็ นะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ มันก็เหมือนเครื่องเดิมๆนะครับ ที่เราเคยทำมานะครับ ก็คือตัว ควบคุมความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับรีเลย์ตัวที่1แล้วก็ตัวที่2นะครับ ส่วนรีเลย์ตัวที่3เนี่ยนะครับเป็นตัวควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ ตามเวลาที่เรากำหนดก็คือจะมีช่วงเวลานะครับที่ เรากำหนดนะครับว่าจะให้มันเปิดกี่โมงปิดกี่โมงนะครับ แล้วก็อันที่4นะครับรีเลย์ตัวที่4ก็จะเป็นตัวที่ควบคุมการทำงานที่เป็น loop นะครับ คือ เมื่อเวลาผ่านไป นะครับ1ชั่วโมงให้ปิดกี่ชั่วโมงให้เปิดกี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรียกว่าเครื่องควบคุมในโรงเพาะชำนั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ เอาเรื่องกันทีเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ตัว Node MCU นะครับ ที่จะมาเชื่อมต่อเข้ากับตัว บอร์ดนะครับ Mega 2560 นะครับ สามารถ เซตค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าอุณหภูมิความชื้นเวลานะครับ แล้วก็ค่าของพวก loop timer ต่างๆนะครับ สามารถเซตผ่านจากคีย์นี้ได้นะครับ และที่สำคัญสามารถเซต ค่าอ่านค่าแสดงค่า ผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ซึ่งก็คือ ผมจะใช้นะครับ Netpie เป็นตัวอ่านค่าแสดงค่าแล้วก็เซตค่าที่สามารถทำได้เหมือนกับการตั้งค่าผ่านคีย์เลยครับ อันนี้ก็คือเครื่องนะครับควบคุม ในโรงเพาะชำนะครับ ซึ่งสามารถควบคุมและตั้งค่าผ่านอินเทอร์เน็ตที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะควบคุมตั้งค่ามันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าที่ Netpie เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้เครื่องผมเปิดทำงานแล้วนะครับอันนี้ก็คือแสดงค่าปกติแล้วนะครับ ที่บนหน้าจอคอมนะครับ ผมจะลอง เพิ่มค่าความชื้นดูครับ นะครับเนี่ยแป๊บหนึ่งครับประมาณ2วินาทีครับตอนนี้ก็หน้าจอผมอยู่ที่45แล้วนะฮะแล้วก็หน้าจอของ Netpie ก็เท่ากับ45แล้ว คราวนี้ผมจะลองนะครับตอนนี้ค่าของความชื้นอุณหภูมิผมเซตไว้ที่50กับ80นะครับที่หน้าจอตอนนี้ก็50 80นะครับ ผมจะลองเซตไว้ที่60นะครับ ถึง70ก็แล้วกันนะครับนี่ฮะตัวเลข70จากนั้นผมกดปุ่มเซตครับ หยุดนะครับมาแล้วครับ ผมเซตไปแล้วนะฮะโอเคเห็นไหมฮะ มันเปลี่ยนค่าให้ผมเรียบร้อยแล้วแล้วที่หน้าจอของผม ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วครับโอเคนะครับ คราวนี้เรามาเปลี่ยนที่ค่า min max ของอุณหภูมิบ้างนะครับเป็นที่30แล้วกันนะครับถึง35ก็แล้วกัน โอเค กดปุ่มเซตนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคมาแล้วครับต้องกดย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้เปลี่ยนครับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผม คราวนี้เรามาเปลี่ยนค่าเจ้าตัวนี้บ้างครับเป็นสัก8โมง นะครับแล้วก็8โมง แล้วก็ 17:30 น.ก็แล้วกันครับ ลองดูนะครับ ไหม โอเคเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะเวลาอัปเดตให้ผมเรียบร้อยแล้วอ้าวทำไมเป็น17แล้วเนี่ย จอช็อตไม่นะ ได้อยู่ <laughs> โอเค โอเคได้เนาะอาจจะมี แหลกกันนิดนึงนะฮะไม่เป็นไรคราวนี้ไปเป็น loop time บ้างนะครับ ลองดู นะครับ loop time เอาสักชั่วโมงครึ่งก็แล้วกันนะครับ ก็ถึงแม้จะเกิดจะสั่งไม่ได้นะฮะก็สามารถตรวจสอบนี้ได้ครับว่ามันมี การส่งค่ากลับมาหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ ตั้งไปที่1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งกับ4ชั่วโมงนะครับ ผมเซตดู โอเคนะครับเรียบร้อยเดี๋ยวมันจะส่งค่าอัปเดตให้เรียบร้อย นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาเปลี่ยนตรงนี้อีกทีแล้วกันนะฮะ ว่ามันมีปัญหาไหมใช้งานได้ไหมหลักไหมนะครับ โอเคได้นะครับมีเสียงตี๊ดโอเคเปลี่ยนได้แล้วนะครับ อ่ะลองมาความชื้นอุณหภูมิอีกสักครั้งหนึ่ง เป็น25 30โอเคครับที่หน้าจอก็เปลี่ยนไปตามนั้นเลยนะครับอันนี้ก็คือเราสามารถที่จะเซตค่าต่างๆนะครับดูสถานะของ รีเลย์ได้เลยนะครับว่าตัวไหน on ตัวไหน off นะครับสามารถสั่งงานได้เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับก็คือตัว สามารถดูอะไรครับดู มอนิเตอร์ได้นะครับมีมอนิเตอร์โชว์ค่าอะไรได้นะครับ โดยใช้พวก feed นะครับโอเคอันนี้ก็คือสิ่งที่พัฒนาขึ้นมานะครับที่ให้มันสามารถเซตค่าตั้งค่า อ่านสถานะได้หมดเลยนะครับเรียกว่า ดูมอนิเตอร์ควบคุมนะครับได้หมดทุกอย่างเลยนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ที่พัฒนาต่อยอดขึ้นมาโดยใช้ Node MCU ร่วมมือกับ Netpie ครับ ให้เราสามารถที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนขอให้มีเพียงอินเทอร์เน็ตสัญญาณ Wi-Fi ก่อนแล้วกันนะครับโอเคสำหรับ การนำเสนอครั้งนี้คงจบเพียงเท่านี้ครับ สำหรับเครื่องควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตด้วย Netpie นะครับก็คงจบเพียงเท่านี้ เอามาให้เราได้ชมได้ดูกันนะครับเผื่อเป็นแนวทางกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้ครับจาก Arduino Step ครับ